ทาดา เห็นปะ โอ้ มันก็จะเหมือนหน่อยๆ Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ วันอาทิตย์อย่างนี้สีแดง เราก็จะมาแชร์สูตรสไลม์กันนะคะ วันนี้ของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีครับ พี่พานะคะ ผมชื่อลีโอครับโอเค วันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าไข่เจียวฟูเฟ่ ฟู อ่านยังไงอะสูตรไข่เจียวฟูเฟ่นะคะ ก็คนไทยอะค่ะ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะคะ จริงๆไม่รู้จักหรอกก็ไปดูช่อง Baby Mojico มาเนาะที่เขาสอนทำอะค่ะ ไปดูมาก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าโอ้ทำอย่างนี้เดี๋ยววันหลังเรามาทำของจริงกันดูบ้างดีไหมคะถ้าใครอยากดูนะคะ ขอกันคนละแค่หนึ่งไลค์เท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าอุปกรณ์วันนี้มีอะไรกันบ้างกาวน้ำใสค่ะ สีเหลืองไข่นะคะ น้ำเปล่า สบู่บีไนท์ค่ะ แป้งเด็ก น้ำยาทำสไลม์อุปกรณ์มีแค่นี้เองค่ะ เบาๆมากๆเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ น้องบอกว่าจะแบ่งเป็นสองถ้วยเนาะถ้วยที่หนึ่งนะคะ เราจะทำไข่ขาวกันก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นใส่สบู่บีไนท์นะคะ ลงไปสามช้อนโต๊ะเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าหกช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
โอ้โห นี่นะคะ แล้วตีจนขึ้นฟูนะคะ เราต้องใช้ตัวช่วยค่ะ เป็นที่ตีแป้งนะคะ เราก็ตีจนขึ้นฟู แล้วต้องคนให้เขาให้เข้ากันก่อนไหม โอ้ ฟูแน่นอนค่ะ ขอเวลาอีกไม่นาน นี่ค่ะทุกคนเราตีจนขึ้นฟูเป็นไข่ขาวแบบนี้เลยค่ะ ดูสิน่าเล่นสุดๆเลย เราจะพักทิ้งไว้ก่อนแล้วมาทำถ้วยที่สองกันเลยค่ะ ถ้วยที่สองนะคะเป็นไข่แดงนะคะ เราจะใส่กาวน้ำใสลงไปหกช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ใส่แป้งแคร์ไปสามปื๊ดค่ะหนึ่ง สองวายฟุ้ง สามโอเค แล้วก็ใส่สีลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะชรึบโอเค จากนั้นนะคะเราก็จะคนให้ทุกอย่างเข้ากัน <laughs> คือมันจะค่อนข้างคนยากมากเลยนะคะ ทั้งกาวทั้งน้ำทั้งสีนะคะ นี่เป็นสีอะคริลิกนะคะ มันจะต้องออกเป็นเหลืองไข่แบบนั้น ถ้าเป็นสีเหลืองของเราธรรมดา มันไม่สามารถที่จะออกเป็นเหลืองไข่แบบนี้นะ มันจะเป็นสีออกเหลืองใสๆค่ะทุกคน ใช้เวลาคนนิดหนึ่งนะ ฟุ้งเลย เอ๊ นี่เหมือนตีไข่ไข่แดงอย่างเดียว ไข่แดงที่เป็นสีเหลืองไข่แดงทำไมไม่เป็นสีแดงเนาะ เหมือนมากเหมือนใส่ไข่แดงกับแป้งข้าวโพดอะไรพวกนี้เอาไว้ทำเค้กอะนี่ทุกคนเราได้ไข่มาแล้วอะเฮ้ยมันเหมือนมากเลยอะไม่น่าเป็นไปได้มันเหมือนไข่แดงที่มัน ที่เราแยกออกมาตีอะทุกคนดูดิแล้วมันก็จะออกขึ้นฟองนิดๆนะคะน้องบอกให้ใส่ไข่แดงลงไปในไข่ขาวเลยเหมือนถ้วยจะไม่พอเนาะใส่ลงไปเลยนะคะเทลงไปเดี๋ยวพี่พาจะเทแล้วก็คนไปด้วยเหมือนเราทำเบเกอรี่อ๋อนี่เห็นไหมโอ้โห ดูดิ มันมีความเป็นเส้นๆทุกคน ใส่ไข่แดงลงไปแล้วโอ้โหเซอร์ไพรส์ นี่ หมดเลยนะคะใส่หมดเลยใส่เกลี้ยงเลยค่ะ ลูดลงมาเสียดายไข่ โอ้ นี่ค่ะตอนนี้ไข่แดงกับไข่ขาวเข้ากันแล้วนะคะนี่ เป็นเนื้อแบบฟองฟองฟูฟูเลยอะ เนื้อแน่นมาก นี่ค่ะพอเข้ากันแล้วนะคะน้องบอกให้ใส่น้ำยาทำสลามลงไปโลดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะคนแล้วก็ใส่น้ำยาไปด้วยค่ะ ฟรับว้าว กระเด็น เห็นไหมจับตัวเป็นก้อนแล้วค่ะทุกคน โอ้สลาม ดีมากอ่ะโอ้โหเวอร์วังอลังการ ไหนคนคนนะคะคนโหเนื่องจากมันมีน้ำด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะคนจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนเลยเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ ทาด้านี่นะคะเราได้มาแล้วค่ะ <laughs> คือว่าเนื้อดีมากๆเนื้อเด้งๆเหมือนอะไรรู้ไหมคะทุกคนเหมือนน้ำลายเอเลี่ยนค่ะดูแล้วมันก็เหมือนปลาแบนนะคะใครเคยเล่นปลาแบนมากเนื้อเหมือนปลาแบนมากเลยทุกคนเดี๋ยวพี่พาจะใส่กิมมิคสำคัญลงไปให้นะคะเดี๋ยวจัดจัดถ้วยให้มันสวยๆก่อนนั่นก็คือใส่ไข่ดาวลงไปให้ด้วยค่ะหนึ่งฟองนะคะ ทาดาเห็นปะ โอ้ มันก็จะเหมือนหน่อยๆ <laughs> ดูสิ แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะโอ้ โหสุดยอดเลยดูสิดึงยืด ใส่เข้าไปให้ค่ะโอ้เดี๋ยวเราลองมาเทกันเลยนะคะเทดูนี่ว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนี่โอ้ ลื่นลื่นลื่นเห็นไหมคะ เนื้อเขาเป็นแบบนี้เลยค่ะดุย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 เลย จับได้นะมันก็ติดมือหน่อยๆค่ะแต่ว่ามันไม่ติดเยอะค่ะแต่ว่ามันเป็นเนื้อดุยๆดุยๆนี่เอาไข่ไข่วางตรงกลาง ดูดิ ต้องลูบไข่ออกมาก่อน <laughs> ลูบไข่ นี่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  เห็นไหมคะทุกคน โอ้ นี่ค่ะตอนนี้นะคะ ล้อมไปด้วยไข่ ไข่ในไข่อีกทีนึงค่ะ ไข่ในไข่ ต้องการให้มันอยู่ตรงกลางอึ๊บตอนนี้นะคะเราได้ไข่แบบว่าเนื้อแบบนุ่มๆฟูๆมาแล้วค่ะ ดูเดี๋ยวเราจะเอาทับเข้าไปในไข่ไข่เจียวของเรา ไข่ดาวของเรานะคะ ทับเอาทับไม่ได้นี่ทับปิดหมดเลย นี่เห็นไหมจมลงไปแล้ว ตัวไข่นี่เขาเป็นอันนี้นะคะเขาเป็นเรซินค่ะทุกคนใครได้ดูหรือยังคลิปนี้นะไปดูได้นะ สอนทำไข่ดาวนะคะ เป็นรูปเรซินนะเป็นไข่ดาวปลอมค่ะ นี่ Papapha ก็ชอบประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่นะ ว่างๆก็ทำประดิษฐ์ไปเรื่อยๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่พาให้คะแนนน้องลีโอเก้าคะแนนค่ะ ถ้าใครอยากแชร์สูตรสไลม์ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถแชร์ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ นี่สไลม์ก็จะไม่ติดนะคะ พอเราแหวกๆแล้วเขาก็ไม่ติดค่ะเนื้อไม่ติดอย่างนี้เห็นไหม มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยค่ะ วันนี้น้องลีโอถาม คิว แอนด์ เอ มีอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลย
สลามเนื้อดีอะอยากเล่นต่ออยากเล่นอีกอยากเล่นอีกคุมลงไปเลยคุมลงไปเลยคุมลงไปเลย
นี่นะคะ สูตรของน้องใส่เข้าไปค่ะ โห <laughs> ใส่ไข่ดาวเข้าไปโห เวอร์วังมากเลยนะคะ สูตรเป็นแบบดึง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 เลยอะค่ะ มาค่ะเรามาดูกันบ้างนะคะคำถามนะคะคำถามที่หนึ่งเนาะพี่พาชอบสลามสูตรนี้ไหมคะชอบค่ะทุกคนชอบถามอย่างนี้เนาะก็ชอบหมดแหละเพราะว่าน้องๆแชร์เข้ามาก็ชอบหมดแต่ถ้ามันจะเป็นบางอันที่ทำแล้วไม่เป็นก็ไม่ชอบนะ แบบทำให้เสียของฟรีเงี้ยใครจะชอบคะฮัลโหล <laughs> ละเล่นละเล่นละเล่นพี่พาอยากกินอะไรมากที่สุดครับตอนนี้อยากกินกุ้งมังกรค่ะ ไม่ไม่ไม่ตอนนี้อยากกินปูลาสก้าค่ะ อะไรนะใช่อยากกินปูลาสก้ามาสิส่งมาเลยค่ะใครใครใครมีส่ง อยากกินปูลาสก้าเคยกินไหมไม่เคยกินค่ะเคยกินปูกระบะอะไรบะบะอะไรนะนิดนึงอร่อยมากเนื้อแน่นมากไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนั้นแต่ปูลาสก้าส่วนตัวยังไม่เคยกินเลยนะไปดูในอินเทอร์เน็ตตัวละประมาณ สามพันสองร้อย อะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่กินก็ได้ กินปูนาก็ได้หรือว่าจะกินปูม้าก็ได้อะไรเงี้ยไม่กินแล้วปูลาสก้านะคะโอเคข้อสามพี่พาชอบกินมะม่วงไหมครับอ้าวถามอะไรเนี่ย ทำ <laughs> ไม น่ารักจัง Papapha ชอบกินมะม่วงมากเลยนะคะ ยิ่งเลือดจะไปลมจะมานะคะมะม่วงกะปิ พูดแล้วแบบนะน้ำลายเสาะเลยนะคะน้ำมะม่วงกะปิมากกว่ามะม่วงน้ำพริกปลาหวานนะมันจะแบบหวานๆใช่ไหมอันนั้นนะจิ้มมาแนวหวานแต่ Papapha จะชอบแบบว่าแนวกะปิกะปิอย่างเงี้ย ฟินเวอร์แก โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคำถามของน้องนะคะก็ถ้าใครอยากแชร์สูตรสไลม์นะคะสามารถแชร์ได้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะแล้วที่สำคัญนะมีเพื่อนเรียกเพื่อนมีพี่เรียกพี่นะมาช่วยกันดันเนาะคนที่ได้ดันมากที่สุดจะได้รับเลือกเข้ามาใน อี พี ถัดๆไปนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ